มวลกล้ามเนื้อกับอายุที่ยืนขึ้น JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย มันมีงานวิจัยค่ะแล้วศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมวลกล้ามเนื้อกับอายุขัยของเราอะนะคะ ในคนที่เป็นผู้สูงอายุที่อายุตั้งแต่ 55 จนถึง 65 ปีนะคะ แล้วเขาติดตามเนี่ยยาวนานถึง 18 ปี คนที่อยู่ในนี้ค่ะ ทั้งหมดประมาณ 3,659 คนเลยนะคะ ผลปรากฏว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อสูงอะค่ะ เขามีอัตราการเสียชีวิตอะค่ะ น้อยกว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อต่ำอะค่ะ ถึงเกือบ 20% เลย พูดง่ายๆก็คือคนที่มีมวลกล้ามเนื้อสูงอะค่ะ เขามีอายุที่ยืนกว่าคนที่มีมวลกล้ามเนื้อต่ำนั่นเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ค่ะ ใครยังไม่เคยทำให้มวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเลยอะค่ะ ลองดูนะคะ ต้องคิดเรื่องพวกนี้แล้วค่ะ เพื่อให้อายุเราอะค่ะ ยืนยาวมากขึ้น แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ วิธีไหนกันนะ ที่จะทำให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้นะคะ ก็กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ